รักค่ะ ก็เป็นคนที่ นิสัยดีแล้วก็ดีกับเพื่อนๆทุกคนไม่คิดร้ายกับใครเท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็ แต่ว่า จะมีที่ต้องระวังก็คืออย่างที่ทุกคนเคยเตือนก็คือคำพูด ซึ่งแบบทุกคนเรารู้ว่า ไบร์ทเป็นคนยังไงไบร์ทเป็นคนยังไง แต่ว่า คือบางทีคำพูดว่าโว้ยอะไรของไบร์ทเนี่ยมันอาจจะดูไม่ดีสำหรับบางคนที่เขามองอยู่ แล้วก็สำหรับบางคนอย่างบ้านเล็กที่เคยมีปัญหา ว่าแบบ รุ่นพี่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไบร์ทถึงพูดว้ากับเขา ซึ่งไบร์ทว้ากับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็เคยเป็นประสบการณ์ให้ไบร์ทแล้ว แล้วก็ คิดว่าไบร์ทรู้ตัวเองแล้วแหละว่าไบร์ทต้องแก้ไขตรงจุดไหนบ้าง เดินหลังค่อมพุงยื่น เลอกลางโต๊ะอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรู้แหละว่ามันเป็นอะไรที่ไบร์ทเล่น แบบ เล่นตั้งใจที่จะเล่นตั้งใจที่จะเลอออกมา เพื่อให้ทุกคนได้ยิน ใช่ค่ะ
แต่
แต่ว่าก็ เล่นก็คือเหมือนแบบก็เล่นได้ค่ะ แต่มันก็เหมือนว่า ก็ให้เล่นกันในนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกก็คิดว่าไบร์ทก็คงมีการวางตัวที่ดีกว่านี้ แล้วก็พวกการนั่งหรือการเผลออะไรอย่างเมื่อกี้อย่างตอนอาต้อยเมื่อกี้ก็เหมือนกัน ก็ให้ระวังเพราะผู้ชายก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปกติธรรมดา แต่ว่าเรื่องพวก ช่วยเหลือผู้หญิง ล้างจานอะไรเดี๋ยวนี้ก็มีบ้าง
หลังจากที่ได้อบรมไป
ตาม ใช่ค่ะ ก็จะต้องม
และหลังจากที่แรงกด
ีการบังคับขู่เข็นเล็กน้อย แต่ว่าเขาก็ทำค่ะ ก็รู้สึกว่าไบร์ทก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งค่ะ ที่แบบว่า ไม่มีพิษภัยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนในนี้ก็รักไบร์ทค่ะ
ใครพูดต่อ
คุณแคท
ก็ได้พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทก็น่ารัก ข้อดีนะคะ ก็
แคทเอาเลยเพราะถึงเวลาแคทจะต้องโดนทุกคนพุ่งประเด็นใส่หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะข้อดีก็ อย่างที่บอกว่าพี่ไบร์ทเป็นคนแบบไม่คิดอะไรกับใครอะไม่คิด อิจฉาเหมือนแคทอะไรเงี้ย <laughs> ไม่
ตายแล้ว
ก็ไม่คิดแบบ ไม่คิด แบบไม่คิดไม่ดีกับคนอื่นไม่คิดว่าแบบนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะเรื่องจุกจิกไม่คนไม่ค่อยจุกจิก ซึ่งดีมาก ค่ะแล้วก็
เขาไม่ดี
ข้อไม่ดี
นะ
อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของการ เรออะนะคะก็ คือก็กลัวแหละว่าแบบ <coughs> จะไปหลุด อะไรอย่างนี้แล้วก็คำพูดที่บางทีมันไม่เพราะ วะเวออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบบางทีก็
เฮ้ย เฮ้ยเออ
คือแบบ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ บางทีมันแบบถึงมันจะเป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันอยู่ในนี้เนาะแต่ว่าถ้าไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนรักมีคนเกลียดมีคนไม่ชอบเราเขาก็ต้องจับผิดเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันอีกอย่างมันเป็นบุคลิกที่ดีด้วยพูดเพราะๆใครๆก็ชอบ นะคะแล้วก็เรื่องการนั่งอย่างเมื่อกี้เลยเห็น คือแบบบางทีเราก็ต้องเตือนสติตัวเองอะไรเงี้ยว่านั่ง อะไรอย่างงี้เรื่องบุคลิกนิดหน่อยดังนั้นก็โอเคไม่มีอะไรค่ะพี่ไบร์ทก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งมีน้ำใจช่วยเหลือน้องๆตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดีขึ้น
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โซ่ พูดถึงเพื่อน
ครับ
เอาแบบจริงใจ สั้นๆจริงๆ
จริงใจเหรอครับ บอยก็เป็นเพื่อนที่น่ารักเลยครับคนหนึ่ง อยู่ด้วยแล้วแบบ
ชิ้นหนึ่งนะ
ปรึกษาอะไรได้เยอะครับ แต่เขาจะมี moment ที่ เหวี่ยงบ้าง
นะ
มีครับ
บอกเขาไปไม่ต้องบอกพี่
มี moment เหวี่ยง
เรียนแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่แบบไม่ชัดไง คือจะเห็นบางโอกาสถ้าแบบอยู่ใกล้ไบร์ทเยอะอะจะเห็น แล้วก็
สนใจไหม
อย่างที่คุณรักพูดอ่ะเออ จะดื้อเงียบครับ
อะไรนะ
ดื้อเงียบ
ดื้อเงียบ
คนอยู่ใกล้จริงๆถึงจะรู้ครับแบบ อ่ะฮะแล้วก็เออเนี่ยมารยาทบนโต๊ะอย่าเลออะไรอย่างนี้ นั่งดีๆแล้วก็
ชิ้นเดียวได้
อย่ากังวลอ่ะ
ฉันยัง
ไบร์ทชอบกังวลตัวเองครับว่าเฮ้ย ฟันใหญ่ว่ะ หน้าผากใหญ่อะไรเงี้ยชอบกังวลตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับแต่จริงๆอ่ะ เป็นคนที่หล่อเลยครับ อย่าไปคิดมาก
ไม่ขึ้นกล้องไม่เรื่องมันหรอก แล้วอะไรอีก
ครับ หมดแล้วครับ
จริงเหรอแค่นี้เองเหรอ
ก็ ช่วยผู้หญิงบ้างอะไรอย่านอนอย่างงี้ก็ลุกๆกันบ้าง
โอเค
ใช่ ก็อยากให้กระตือรือร้นกันเลยครับแบบ เวลาไบร์ทตื่นอย่างเงี้ยไบร์ทจะ งัวเงียอะไรหน่อยครับ แล้วก็จะแบบ เวลาก็จะอาบน้ำได้เปิดน้ำแล้วเปิดน้ำอีก จนแบบโอ้โหเข้าไปอาบในห้องน้ำครับ
เห็น
ไม่
มานอนด้วยรู้สิ
อ๋อใช่ครับวันนั้นวันนี้ก็นอนเลยครับ
เห็น
นอนจนผมอาบน้ำเสร็จก็ยังนอนต่อแต่งตัวเสร็จก็ยังนอนต่อ
นั่งท่านี้
ใช่ครับก็มีแค่นี้ครับแต่ โอเคไบร์ทเป็นคนนิสัยดีน่ารัก แบบคุยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับ
มีความสุขมากและที่สำคัญคือพี่เห็นว่าสองคนนี้ติดกันมากในบ้านเล็กใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าช่วยๆครับแบบเหมือนแบบ คือบ้านเล็กอะครับมันจะเป็น moment ที่แบบครูอะยังไม่ทั่วถึงเด็กอะครับ แบบ24คนครูอะครูร้องก็2คนเองครับครูน็อตกับครูแอนเด็กก็ต้องแบ่งเป็น2กลุ่มแล้วครับโอ้โหแล้ว2กลุ่มก็
ไม่ได้
12คนแล้วครับแบบเหมือนครูดูแลไม่ได้แล้วก็เหมือนแบบปรึกษาเพื่อนนะครับ
ซึ่งเขาให้คำปรึกษาได้ดี ไปละ
ครับ
อืม